สวัสดีค่ะทุกทุกคน พบกับเพียวเพียว is happy นะคะ วันนี้เพียวเพียวก็จะบินไปตุรกีแล้วนะคะ ก็ถึงจะไปอยู่ตุรกีแต่ใจก็ยังอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมนะคะ ก็ต่อให้ไม่ได้อยู่สุพรีมในปีนี้ แต่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจมาให้เพียว แล้วก็ให้พี่ๆร่วมทีมในทีมสุพรีมด้วยนะคะ จะพยายามอัปเดตให้ได้เห็นชีวิตประจำวันกันบ่อยๆ จะได้หายคิดถึงกันค่ะ แล้วก็อยู่ทางนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนคนทางนู้นจะดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ แล้วเจอกันเมื่อถึงเวลานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ